สวัสดีค่ะ ดวงคนวันอังคารประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนวันอังคารท่านเป็นคนขยัน มีความมุ่งมั่นในการหางานหาเงินตั้งใจทำงาน ท่านเป็นคนทำคุณคนไม่ขึ้น ให้ระวังการถูกหักหลัง ถูกโกง หรือโดนขโมยผลงาน ข้อดี ไม่ว่าท่านจะทำอะไรจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนท่านนะคะ ช่วงนี้ให้ท่านระวังการคิดไวทำไว ความมุทะลุของตัวท่านเองจะก่อให้เกิดข้อผิดพลาดต่างๆได้นะคะ การงานท่านเป็นคนขยันมีความตั้งใจในการทำงาน ช่วงนี้ท่านอาจได้รับโอกาสใหม่ๆหรืองานใหม่ๆ ให้ท่านคิดและตัดสินใจให้ดีๆในการเลือกงานที่จะทำนะคะ ให้ท่านเลือกงานที่ท่านถนัดหรือเป็นงานที่ท่านรัก แล้วท่านจะได้ทำงานอย่างมีความสุขและได้รับผลตอบแทนที่ดี การเงิน ช่วงนี้ท่านอาจมีรายจ่ายมาก โดยเฉพาะการจับจ่ายใช้สอยกับคนในครอบครัว หรือท่านเองอาจจะเสียเงินไปกับการท่องเที่ยวหรือของใช้ฟุ่มเฟือยต่างๆ บางท่านอาจเสียเงินไปกับเรื่องสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านได้ค่ะ ความรัก ช่วงนี้ท่านมักใช้เวลาอยู่กับครอบครัว มีความสุขสมหวังในทุกเรื่อง หรือบางท่านอาจกำลังวางแผนการแต่งงาน หรือวางแผนครอบครัวอยู่ในช่วงเวลานี้ ส่วนใครที่ยังไม่มีคู่ ช่วงนี้ท่านอาจมีคนเข้ามาหา มีคนเข้ามาคอยดูแลเอาใจใส่ ให้หัวใจพองโตขึ้นนะคะ